สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ครับมามีโอกาสมาแม่สอดนะครับ ก็ยังไม่ได้กลับนะครับ พอดีมาส่งของก็ได้ที่พักแล้วนะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆกับแม่สอดนี่แหละ อีกประมาณ สี่กิโลถึงแม่สอดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสวยงามน่าพักไหมนะครับ นี่ผมก็ขับมาใกล้นะครับ ยังไม่ได้ดับเครื่อง ขับมาทั้งวันนะครับ สตาร์ททั้งวันเลย ก็มีห้องเยอะนะครับ ตรงนี้ ยาวไปโน่นเลย มีประมาณ สิบแปด ห้อง สิบแปด หรือ ยี่สิบ นี่แหละครับ น่าจะ ยี่สิบ ห้อง ก็ผมเป็นห้องที่ สิบหก นะครับ สวยงามมาก น่าอยู่มากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง จะน่าอยู่ไหม เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ อาจจะได้มาพัก คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ครับ มาถึงก็จะมีทีวีให้ แล้วก็ตู้เย็นนะครับ โต๊ะนั่ง และนี่ก็คือมีมาม่าให้ด้วยนะครับ แล้วก็กาแฟ อันนี้ก็เป็นที่ทำน้ำร้อนนะครับ แล้วก็มีสบู่ นี่เกือบไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็น Wi-Fi นะครับ ของที่พัก ก็ถือว่าดีนะครับ มีน้ำให้ด้วย มีสบู่ด้วยนะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ มีสองผืน แต่เราคงไม่ได้ใช้นะครับ ผ้าเช็ดตัวเนี่ย เราใช้ของเราเอา เพราะว่าเราเตรียมมา เพราะว่าไม่รู้ใครใช้มั่งนะครับ เยอะแยะ นี่ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ มีพัดลมด้วย นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เตียงนอนนี่ใหญ่มากเลยครับ ห้าฟุต หกฟุตเลย อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับ ตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่ครับ ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เลย มีโต๊ะทานข้าวนะครับ ถ้าเราจะมองดูรถนะครับ รถเราก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เลย ข้างหน้าห้อง ที่นี่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะครับ ก็ผมจะนอน นอนที่นี่ก็ หกเจ็ดโมงนี่ก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ก็มาเปิดห้องไว้กว่าหาที่อยู่ไม่ได้ครับ ถ้ามันค่ำต้องมาเปิดห้องนอนก่อน แล้วของกินอะไรพวกนี้เราค่อยขับรถออกไปอีกทีนะครับ ต้องหาที่พักให้ได้ก่อนมืดจะดีที่สุด อ่า อีกอย่างนะครับ ลืมเดี๋ยวพาเข้าดูห้องน้ำ ห้องน้ำเขาจะดีไหมนะครับ นี่ครับห้องน้ำเขา มีอ่างล้างหน้านะครับนี่ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับสวยงามเลย แล้วก็ ที่ทำน้ำอุ่นนะครับมีด้วย มีฝักบัวนะครับ แล้วก็ชักโครก ถือว่าดูดีนะครับ ที่ดูดอากาศด้วยเนี่ย ดูดีใช้ได้เลย คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับ ผมว่าจะไปดูอีกที่หนึ่งแต่ว่ากลัวมันจะค่ำซะก่อน เจอที่นี่แล้วก็เข้าไปดูในเน็ตนะครับจอดข้างหน้าประตูเขาแล้วก็ดูในเน็ต ดูว่าสวยไหมดูรีวิวนะครับก็พอใช้ได้ก็เลยมาเลยนะครับเข้ามาเลย ก็สวยจริงๆนะครับประมาณนี้แหละ ใครที่อยากจะมาพักแถวนี้นะครับก็ ถ้าได้มีโอกาสผ่านมานะครับ อ่าทาง ทางจะเข้าแม่สอดนะครับถ้ามาจากแม่ละมาดนะครับ เพราะว่าผมมาจากแม่ละมาดตอนนี้ อีกสี่กิโลถึงแม่สอด อ่าได้ที่พักอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอตัว ขนของนะครับขนของมาเก็บไว้ก่อนพวกเสื้อผ้าพวกอะไรพวกนี้นะครับของใช้ของผม อ่านอนกับแฟนสองคนนะครับวันนี้ ส่วน พรุ่งนี้นะครับเดินทางแปดโมง ถ้าเจอวิวสวยๆหรืออะไรเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็การหาที่พักนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ